แม่ อันนี้ท่องผู้ใดอ่ะจำได้บ่
ฮะ จำได้ทองแม่แม่สิจำว่าได้จังไดแม่เป็นคนซื้อมาแม่
ได้เป็นบ่
จำได้
โอเคนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์จำได้เลย ออกไปสายบัว
ครับไปพูดละ เดี๋ยวมา ข้อหนึ่ง
โอ้บักเมอยู่บ้านบ่ติดอีหลีอ่ะ โอ้
อืม แม่ก็ใจดีเนาะ จำได้จักบาทวะ อืม
โอ้ยแม่ซื้อของมาฝากเยอะแยะเลยกินน้ำบ่กินน้ำบ่
ซื้อหยังมาฝาก
ฮะ
มึงไปรวยมาแตะไสมึงออกไปไสมึงไปเฮ็ดงานมาตีคือรวยแท้ลูกบักลาแบบมาแตะไสลูก
อ๋อ ก็แม่บอก เอาทองไปจำเมื่อกี้อ่ะ
ท่องไปจำอีหยัง
แม่บอก ก็แม่บอกว่าจำได้อ่ะ
กูบ่ได้ว่าจังซานกูว่ากูจำท้องกูได้มึงเอาท้องกูไปจำเตี่ย
เอาก็แม่นก็แม่บอกหาว่าจำได้บ่จำได้บ่แม่บอกจำได้
เอาท้องกู กูซื้อมา กูบ่ได้ว่าให้มึงไปจำกูบอกว่ากูจำท้องกูได้อยู่ห้ามึงเอ้ยกูบอกว่าจำได้ว่าไม่เป็นท้องกู กูสิเป็นโรคเอาท้องกูไปจำโอ้โหกูมา
อ๋อ โอ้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 เจ้าของบอกจำได้ไหม
เฮ้ยบักห่ามึงเอ้ย